สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ วันนี้ก็จะมาลำนะครับ FC ก็ FC มาเองด้วยนะครับ ก็ขอให้ FC จงเจริญนะครับ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สวัสดีครับ
เข้าไปเลยลุงว่างนะ
มันร้อนเนาะ
ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ นั่ง
สวัสดีค่ะลุงหว่างป้าไหว้ไหม ป้าไหว้เปล่าคุณหีใจ
เอามาเลย เดี๋ยวป้าที่ว่าค่ะนั่งเรามานั่งก็เดี๋ยว
ทุ่มให้แล้วค่ะ
นั่งกัน
นั่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ ไชยะไชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะไชยะไชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะไชยะไชยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังปาสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุที่ลูกได้ ยกมือไหว้นะจะมา กราบไหว้นะที่ให้ลูกทะลุ5 วันก็ทะลุไปแล้ว ก็ขอให้งานการ เจริญรุ่งเรืองให้ดี ยิ่งขึ้นไป ขอขึ้น มาขอแก้บนนะคะลุงก็
ไม่ได้บน ไม่ได้บนขอพร
ขอพรก็
ยกมือไหว้
ค่ะ ขอพร ค่ะ แล้วก็ ขอพร นะคะก็สำเร็จแล้วค่ะ เงินไหลเงินทองไหลมาขอให้สุขภาพแข็งแรงการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ด้วยใจงานนะคะโชคดีนะคะ
ตรวจสอบกันไว้ได้หรอ เป็นไหน ยกมือไหว้เฉยๆไม่ได้บน
แต่สำเร็จ
สำเร็จแล้วค่ะ
เออ
ค่ะยินดีด้วย
งั้น
เพราะว่า
ค่ะ
นี่หันหน้ามานี่ถ่ายให้
จะเอาทะลุ
ดีใจด้วย
ป้าไม่ นั่นเลย เขาไลฟ์สดแล้วเขา
เฮ้ยอันนี้ถ่ายรูปให้
จะถ่ายเหรอแดดร้อน ถ่ายให้คุณสิริสุขดูเหรอ
เปิดหน้าเปิดหน้า
ร้อน
แดดแรงมากเลยนะ
แรงจัด ดูคลิปไม่ได้บนหรอกแล้วก็ยกมือไหว้ทีนี้มันขายอืด
อ๋อ
ขายได้แค่วัน
ไม่ได้หนีตามมาเปิดมีด่างเมื่อวานนี้คือด่างมันขึ้นข้างใน
ก็เลย
แค่ยกมือไหว้
ใช่ ยกมือไหว้ว่าถ้ารู้แสนนะ ขอภาษา นี่ทะลุไป5 วัน
ก็เลย
เอาละไปเนาะ
ขนลุกก็เลยว่า
ฮะ
มาไหว้ก็เลยมาไหว้
อ๋อคุณแม่คือไหว้ผ่านช่องหรือยังไงคะ
ค่ะ
คลิป YouTube
อ๋อผ่านคลิปยูทูบ
ไม่ได้บน
ไม่ได้บน
อ๋อ
กะว่า
แค่ยกมืออธิษฐาน
ยกมืออธิษฐานมาให้หลวงปู่
ค่ะ
อริจิตเนี่ยช่วยลูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกกิจการมันขายอืด
อืม
ก็เลย พอไลฟ์ไป ขอให้ได้3 วันติดกันนะ
อะฮะ
ค่ะ
ทะลุ5 วัน
โอ้โ
โอ
โอ้โฮ
หพูด้แล้วขนลุกจริงๆค่ะ
จริงๆลุง
<chuckles>
ค่ะ
ไป
แล้วคุณแม่ขายธุรกิจอะไรคะ
ทะลุ ลูกทำไลฟ์สด
อ๋อ
อ๋อ
ไลฟ์สดที่กรอบๆของกรอบทุกอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือเป็นผลไม้อบกรอบหรืออะไรที่กำลัง
ใช่ ใช่
อืม
ฮิตๆกัน
อืม
พูดแล้วขนลุกเนาะ
คือขายออนไลน์อะไรอ๋อขายอ
<chuckles>
ทะลุเกิน 5 วันเลยเนาะ
อนไลน์ทะลุ
ทีแรกบอกว่าถ้าแบบให้มันได้เป้า
วันละแสนวันละแสนนี่ถ้า3
ค่ะ
วันมันติดกันน่ะ
ค่ะ
เราก็จะมาไหว้พูดอย่างนี้
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันเลย3 วัน
ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> แล้วได้ไม่ได้ได้แบบคนละวันนะได้ติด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 กันเลย
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าอ้าว
อ๋อ
เราต้องไปไหว้
สาธุสาธุพูดแล้วขนลุกจริงๆค่ะจนหนาวแล้วค่ะ
ครับ อืม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
<chuckles>
เพราะว่า
แล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง
เออ
คุณแม่มาจาก
เนาะ
ปาฏิหาริย์
ที่ไหนคะนี่
ครับ
จริงๆนะคะเนาะ
อันนี้อยู่สกลนี่อยู่
อ๋อ
ค่ะ
ราชบุรี
ค่ะ
อ๋อ
คุณใจเขาอยู่ราชบุรี
คือทะลุเกินคาดเหมือนที่เขาว่าบน
ครับ
ไม่ได้บน
ติด ไม่
ยกมือไหว้เฉยๆอธิษฐานจิตอะ
คือที่เขาว่า
ครับ
อธิษฐาน
เขาขายที่นั่นแหละขายที่แล้วทีนี้เขาว่าจะจ่ายแล้วเขาบอกว่ายกเลิก
อืม
แกก็นะ แกก็
แต่ลูกสะใภ้น่ะที่เขาเป็นคนไลฟ์อะไปดูสิช่องไอ้เนี่ย
ช่องอะไรคะ
แนนนี่ขายทุกอย่างอะ แนนนี่
เนนนี่
ขายทุกอย่างเนี่ย
อ๋อค่ะเนน
ลูกสะใภ้
อืม
นี่ขายทุกอย่างค่ะ
นั่น ก็เลย
สาธุสาธุขอให้เจริญค่ะเนาะ โอ้ย
สาธุสาธุ
สาธุนี่แหละ
ต้องขอโทษด้วยนะไม่ได้บน
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้บนคือเรา
ไม่ได้บนเพราะว่า
อ๋อ
อธิษฐานจิตไว้ด้วยการศรัทธาแล้วว่า
ศรัทธาเรา ศรัทธาเราก็
เรียกว่าอธิษฐาน
จะมาไหว้
อธิษฐานจิต
จิต
นั่นแหละก็เลยว่า
อธิษฐานจิต
คือมันทะลุไปแล้วเราก็ต้องมาไหว้ตามที่เราพูดไว้
ค่ะ
ครับอืม <chuckles>
ไปแล้วกลับแล้ว
ดีม ดีมากเลย
ค่ะเอากลับแล้วเหรอคะ
พอดีจะนัดเพื่อนที่จะไปกินที่บางโคน
อ๋อ ครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทาง
เอาคุณแม่ไม่ดู รำ รำถวายก่อน
ไม่ได้ลา
ไม่เดี๋ยวคุณแม่ก็ชมรำก่อนไงคะรีบเหรอคะหรือว่าจะไปธุระ
ไป
เขานัดเพื่อนไว้อยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ไปตีฆ้องให้ดังยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ๋อครับ
เหรอ
<chuckles>
อ่ะค่ะตีฆ้องก่อนกลับก็ได้
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจผิด
อือ
ว่า
ว่านึกว่าคนที่ให้รำ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้บน
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ว่าเฉยๆค่ะ
ค่ะ
มาเขากำลังมาอยู่รถทัวร์
นี่นะคะก็
ค่ะ
ย่าชีเข้าใจผิด
จ้า
FC นะคะก็วันนี้วันเสาร์
ไม่เป็นไรขอโทษนะคะ
FC คนละ
ไม่เป็นไร
จ้าจ้าต้องขอโทษด้วย
แต่ย่าชีพาทำก็ดีแล้ว
ค่ะ
อื
<laughs>
ม
เขาก็มาไหว้จ้ะที่เขาบอกว่าถ้าทะลุเป้าเขาจะมาไหว้นะคะก็ไหว้ผลไม้ไปแล้วนะคะที่เพียงแต่จิตเราจะ
ค่ะ รำได้ค่ะ
นับถือสิ่งนั้นไหมนะคะ เราจะศรัทธาสิ่ง
ครับแล้วก็องค์ปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ FC ก็อธิษฐานจิตก็ยังสำเร็จนะครับ FC ถ้าใครเชื่อและศรัทธา
มีสมอนลำเดียวบ่
ในตัวองค์ปู่นะครับใน
ดูหมดนะย่าอาชีก็ดู
อ่า
ดูหมดทุก
บ่
จ้า
คนเลยลุงหวังยิ่งดูดี
คือเห็นสีเขียวอ่ะนะคือเห็นสีเขียว
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
นึกว่าให้ลำยาชีนึกว่าให้ลำ
ค่ะพอดีมี FC เพิ่นนัดไว้กับแอดมินจองไว้ค่ะแล้วคุณย่าก็เลยว่า
จองไว้แล้วใช่ไหม น่าจะใช่ <laughs> ย่าก็ไม่ได้ถาม
น่าจะใช่
อ้าวอ๋อเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
คนละเจ้า
คนละเจ้า
คนละเจ้าคนละเจ้า
เอาเหรอ
เออ
ก็งงเหมือนกัน
จ้า จ้าจ้าต้องขอโทษ
ก็นี่แหละ
ไม่เป็นไร
ด้วยย่าเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรเพราะว่าย่าพาทำนี่ก็ดีแล้วย่าชี
ค่ะ ค่ะ
จ้า
พาทำก็ดีแล้วสวัสดีค่ะ
มาไหว้แล้ว ค่ะ
ค่ะ ก็เลยกำลังเขากำลังออกมา
ยายสมร เป็นยังไง
สวัสดีค่ะแม่
อันนี้คือลูกสาวหลา
ลูกสาวลา
อยู่ในโคกหนองนา
เออ
เรื่องศาลาอายุหลายก็มู
ตื่นสายก็มู บ้านนอกอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นบ้าน
ใช่ไหม
บ้านน้องสาว
นั้นบ้านอาจารย์
อ๋อบ้านอาจารย์
ตรงกันข้ามที่ ยูทูบเบอร์ไปพักกับบ้านน้องสาว
ที่ไปฟักกับแกนี่แหละที่
ที่อยู่ชัยนาทนะที่อยู่ชัยนาทนะ
ยายนี่แหละไปนอนกับแก
ไปนอนกันเกลื่อนเลย <laughs> โอ
อืม
ยายนี่แหละไปนอน
เค ค่ะคุณแม่
แล้วจะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้วค่ะ
เดินทางปลอดภัย